ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแต่งรูปแบบใส่ซิกแพคนะครับ นี่ วันนี้นั่งมั่วอยู่ไปได้แอปแอปหนึ่งมาเว้ย ซิกแพคมันเนียนใช้ได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> ดู before นี่ before before คือมีนิดนึงนะฮะ มีพุงนิดนึงนะครับ ผมจะพีชีพแต่งรูปให้ดูแล้วกันนะครับ เราใช้แอปตัวนี้ครับ ชื่อว่าเอ่อ
ฝากเพื่อนๆนะครับกดปุ่ม subscribe นะครับกดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับ
Photo Editor Pro นะฮะ ตัวนี้ผมรีวิวไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ไปไล่ดูนะครับว่าหายังไง search ยังไงนะครับเนี่ยชื่อตาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เปิดเลย กลับไปที่หน้า home ก่อน มันก็จะให้เลือกรูปนะครับ เราเลือกรูปมาเลยนะครับ อ่ะ เอาไอ้อ้วนนี้มานะครับ ก็คือผมเอง ทีนี้ก่อนจะไปใส่ฟิลเตอร์พุงซิกแพคนะครับ ปรับสีมันก่อนนะครับ ไปที่คำสั่งฟิลเตอร์นะครับ ปรับสำเร็จรูปนะครับ เอาที่เราชอบเลยหรือไม่ก็ปรับละเอียดนะครับ ไปที่ปรับ ผมปรับเองนะครับ ผมจะเพิ่มความสว่าง ใส่สีตรงข้าม ความอบอุ่น ความอิ่มตัว แล้วแต่เราเลยนะ ให้มันสดๆไปก่อน ไฮไลท์ อ่ะ เงา อ่า แม่งสีมันสดๆเข้าไว้ อ่ะ พอแล้ว สดพอแล้วฮะ ถูกไป เห็นไหม before after อ่ะ รูปมันสดอะไร ทีนี้ไปหา six pack นะครับ เลื่อนไป สุดท้ายเลยคำว่าสัดส่วนนะครับ กดเข้าไป กล้ามเนื้อนะครับ อันที่สาม กดเข้าไป เจอแล้ว six pack นะครับ ทีนี้ก็จะมี six pack ให้เราเล่นมากมาย มีอันอื่นด้วยนะ ที่ไม่ใช่ six pack มีนมด้วยเว้ย กดดาวน์โหลดไปก่อน เอา six pack ก่อน six pack เนี่ย เราก็ต้องดูรูปเรานะครับ ว่าเราหันไปทางไหน เอียงไปทางไหน แล้วเราก็เลือกรูปที่มันใกล้เคียงนะครับ ของผมมาน่าต้องเป็นรูปนี้ ใกล้เคียงนะครับ สีมันใกล้เคียงกันด้วยแหละนะครับ ใช้วิจารณญาณเราเองเด้อ แตะลงมานะครับ ซูมภาพเราก่อน ก็ซูมซิกแพคเข้าไป ซูมเข้าไปวางให้มันพอดี ทริคการวางให้มันพอดีก็คือสะดือให้ตรงกันพอครับ เอาสะดือให้ตรงกันก่อน แล้วก็หมุน หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็หมุนไป หมุนได้ไหมเนี่ย ซูมเข้าซูมออกก่อน ดึงยืดตามสบาย สลับซ้ายขวาตรงนี้ มุมนี้ได้หมด ซ้าย มุมขวา นะครับ สมมุติตรงแล้วนะครับ ไปที่กอล่างใหม่นะฮะ ล่างเนี่ย ทีนี้มันก็จะขยับตามมุมได้ ขยับได้ เพื่อแบบสัดส่วนมันผิดนะครับ แล้วก็ขยับขยับ แต่สะดือต้องตรงกันนะ อ่ะ สมมติปรับจนเละเทะจนเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ตึ๊บ อ่ะ กดไปทีหนึ่งไปที่ความทึบแสงนะครับ ลดลงมาหน่อย อ่ะ ถ้าเนี่ยศูนย์ก็ไม่เห็นนะครับ เอาแบบจางๆพอ ให้มันพอเห็นพอ นี่ เห็นไหม มันก็จะเป็นซิกแพคนะครับ อ่ะ อาจจะลดอีกนิดนึง อ่ะ ไปเห็นเป็นลายๆนะครับ เจ๋ง อ่ะ เห็นไหม ทำไมงั้นก็เซฟแล้วก็ปรับอีกทีก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา อ่ะ เสร็จแล้วกดถูกไป อ่า เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ลองนมไหม ลองนมดิ นมเหรอ ได้บอกว่านมเนี่ย มันจะยากเลย เพราะนมยังใหญ่ไม่พอ แต่ต้องหัวนมมันต้อง มันต้องตรงกันไง อุ้ยยากยาก อันนี้ยาก ไม่ได้ฮะ หัวนมมันไม่เท่ากัน เนี่ย เออ ช่างมันผมไม่เอาละ ยาก เอาแค่ซิกแพคพอ เพราะว่านมมันได้แล้ว ก็บันทึกได้เลยนะครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จบหลักสูตรนะครับ ไปลองทำดูนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใน YouTube แล้วก็มากดไลค์กดแชร์แฟนเพจใน Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกัน JS14 Artworks นะครับ แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับ ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ มีทุกแพลตฟอร์ม เข้ามาคุยกันได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ